สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้แบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง นะคะ เปิดมาหน้าที่ สี่ นะ ก่อนที่เราจะเริ่มไปทำนะคะ แม่ครูขออธิบายเนื้อหาที่จะใช้ในวันนี้ก่อนนะคะ เด็กๆคะ ก่อนอื่นแม่ครูขอขึ้นรูปให้เด็กดูก่อนเนาะ เป็นการทบทวนเนื้อหาคราวที่แล้วนะคะ มีทั้งหมดอยู่ ห้า รูปนะคะ แต่ละรูปแม่ครูแบ่งแต่ละส่วนเท่ากัน แล้วก็แม่ครูก็มีส่วนที่ระบายสีกับส่วนที่ไม่ระบายสีใช่ไหมคะ ส่วนที่ระบายสีคือส่วนที่เราสนใจ เราจะเรียกว่าตรงนี้คือเศษ แล้วก็ส่วนคือตรงไหน ส่วนคือจำนวนทั้งหมดที่เราแบ่งนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม เราแบ่งเป็น สาม ส่วน เพราะฉะนั้นข้อนี้แม่ครูก็จะเขียนเป็นเศษหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราระบายสีแค่หนึ่ง แล้วส่วนคือเท่าไหร่คะ ส่วนก็คือสาม เพราะเราแบ่งทั้งหมด สาม ส่วนเท่าๆกันนะคะ ก็คือระบายสีหนึ่งในสามเนาะ หรือก็คืออ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ต่อมารูปที่สองตรงนี้นะ รูปวงกลม แม่ครูระบายสีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง อ่ะ ก็จะเขียนได้เป็นเศษสอง แล้วส่วนคือเท่าไหร่คะ ส่วนก็คือดูว่าในรูปนี้แม่ครูแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วนใช่ไหมคะ มีกี่ส่วนลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ต้องตอบไปว่าส่วนห้า เราก็จะอ่านได้ว่ารูปนี้คือเศษสองส่วนห้านะคะ ต่อมารูปที่สามนะคะ เป็นรูปกี่เหลี่ยมลูก รูปหกเหลี่ยมเนาะ อ่ะ แม่ครูก็มีที่ระบายสีอยู่เท่าไหร่คะ สอง ก็คือเศษสอง จากทั้งหมดกี่ส่วนคะ หกส่วนนะ นี่แม่ครูแบ่งเป็นหกส่วนเท่ากัน ต่อมารูปสีเขียวบ้าง รูปนี้แม่ครูระบายสีกี่ส่วนลูก ระบายสีทั้งหมดห้าส่วน ก็แสดงว่าเศษเป็นห้า จากทั้งหมดแม่ครูแบ่งเป็นกี่ส่วนลูกทั้งหมดเลย เจ็ดส่วนใช่ไหมคะ ตรงนี้สีเขียวไปห้าแล้วเพิ่มสีขาวอีกสองก็เป็นเจ็ด ต่อมารูปสุดท้าย แม่ครูระบายสีกี่ส่วนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม ระบายสีสี่ส่วนก็คือเศษเป็นสี่ จากทั้งหมดกี่ส่วนคะ ที่แม่ครูแบ่งทั้งหมดในรูปนี้เลยนี่ เมื่อกี้สี่แล้วเนาะก็เพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ ห้า หก แสดงว่ามีทั้งหมดหกส่วนนะคะ ก็เลยอ่านเป็นเศษสี่ส่วนหกเนาะ นี่อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ เด็กๆสังเกตนะเนี่ย รูปที่แม่ครูวาดอันนี้คือสามเหลี่ยมหนึ่งรูป วงกลมหนึ่งรูป หกเหลี่ยมหนึ่งรูป แล้วก็สี่เหลี่ยมหนึ่งรูป แล้วก็สี่เหลี่ยมอีกหนึ่งรูปใช่ไหมคะ แสดงว่าเศษส่วนตรงนี้ทุกตัวเลย มันมีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะคะนี่ มันไม่เต็มรูปเพราะแม่ครูระบายสีไม่ครบ นี่มันแบ่งออกไปแล้วเนาะ นี่มันโดนเอาไป นี่หายไปหนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน ก็คือเหมือนเรามีขนมลูก มันไม่เต็มถาด มันไม่เต็มส่วน มันไม่เต็มชิ้นใช่ไหมคะ โดนแบ่งไปแล้ว เพราะแม่ครูไม่ระบายสีเต็มรูป แล้วเศษส่วนที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนก็คือมันหายไปบางชิ้นบางส่วนใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าเศษส่วนแท้ เขาเรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะ เศษส่วนแท้ก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน นี่ค่ะ ตัวข้างบนเนาะคือเป็นตัวเศษ มันจะน้อยกว่าตัวส่วนด้านล่าง ทุกข้อเลยเห็นไหมคะ จำไว้นะ ถ้าตัวเศษ นี่ตัวด้านบนตัวข้างบนนะคะ นี่ตัวเศษข้างบน มันน้อยกว่าตัวด้านล่าง หรือตัวส่วนข้างล่างนะคะ นี่ เราเรียกว่าเศษส่วนแท้ โอเคเนาะ เช่นข้อนี้เนาะ ถ้าเรามองเป็นพิซซ่านะคะ นี่หนึ่งถาดเลยนะ ก็คือถ้ามันเต็มรูปก็คือมันมีพิซซ่าอยู่หนึ่งถาด แต่ตอนนี้มันเต็มไหม ไม่ แสดงว่าพิซซ่าตอนนี้มันมีน้อยกว่าหนึ่งนะคะ นอกจากเศษส่วนแท้แล้วนะคะ มันยังมีเศษส่วนชนิดอื่นอีกนะ โอเค อยากรู้หรือยัง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เศษส่วนอีกชนิดหนึ่งที่แม่ครูพูดถึงก็คือเศษเกินนะคะ สลับกับเมื่อกี้นี้เลย เมื่อกี้ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน แต่คราวนี้ตัวเศษนะคะ มันมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนะ มันจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะ ตรงข้ามกับเมื่อกี้เลย เศษส่วนแท้ตรงข้ามกับเศษเกินนะคะ มาอ่านเศษส่วนรูปนี้นะคะ ว่ามันอ่านว่าเท่าไหร่นะ เราต้องเอารูปนี้กับรูปนี้อ่านรวมกันนะ แสดงว่าต้องเอามาบวกกันเนาะ อ่า รูปแรกนะ มันมีอยู่ห้าส่วนเนาะ เราระบายสีห้าส่วนมันก็คือเศษห้าส่วนห้า จากนั้นอีกรูปหนึ่งนะคะ รูปนี้ อ่า ระบายสีสองส่วนนะคะ จากทั้งหมดเท่าไหร่คะ กี่ส่วน จากทั้งหมดห้าส่วนก็คือเศษสองส่วนห้า แม่ครูเลยต้องเอามารวมกันนะ รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ลูก เวลาบวกเศษส่วนเนาะ เด็กๆเรียนมาแล้วตอนปสามนะคะ ก็คือเอาเศษบวกเศษส่วนคงเดิมนะคะ ก็คือเอาแค่ตัวข้างบนบวกกัน ตัวข้างล่างเขียนเหมือนเดิม มันก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนห้า เห็นไหมคะ นี่เอาแค่ตรงนี้บวกกันนะ เราได้เป็นเจ็ด ตรงส่วนข้างล่างไม่ได้เอามาบวกกันเป็นสิบนะ ส่วนคงเดิมก็คือเป็นห้าเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เขาเลยเรียกว่าเศษเกินนะคะ เห็นไหมคะ มันเกินเนาะ มันเกินตัวส่วน เลยชื่อว่าเศษเกินนะคะ จำง่ายมาก ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเศษมันเกิน คือเศษมันเกินตัวส่วนมันมากกว่าตัวส่วนนะคะ อ่ะ แล้วทำไมแม่ครูเขียนว่ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง นี่ไง รูปนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ แม่ครูใช้คำว่าหรือนะ หรือก็คือมากกว่าก็ได้หรือเท่ากับหนึ่งก็ได้ อย่างเช่นรูปนี้เห็นไหมคะ รูปนี้นะ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะ เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเก้าส่วนเก้าใช่ไหมคะ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ก็คือมีสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งชิ้นนะคะ นี่ เราค่อยแบ่งเป็นชิ้นย่อยๆเนาะ เหมือนมีเค้กเป็นถาดสี่เหลี่ยม แล้วเราแบ่งเป็นเก้าส่วนนะคะ แล้วเอ๊ะทำไมเขาเรียกว่าเศษเกินล่ะ มันเต็มหนึ่งรูป อันนี้เหมือนกันนะ นี่รูปนี้ เขียนได้เป็นเท่าไหร่นะ เศษสี่ส่วนสี่อันนี้ก็เรียกว่าเศษเกินนะคะ ถ้าเศษกับส่วนมันเท่ากันก็คือหนึ่งรูปเต็มๆอ่ะ ระบายสีหนึ่งรูปเต็มๆก็คือเรียกว่าเศษเกินเหมือนกัน อ่า เพราะว่าเต็มพอดีเขาเรียกว่าเศษเกินนะคะ อ่า มาดูที่รูปสีเขียวบ้าง รูปแรกมีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ มีทั้งหมดแปดส่วนนะคะ มีอยู่แปดส่วนแปด รูปนี้ก็เหมือนกันเนาะ ก็คือแปดส่วนแปดนะคะ เอามารวมกัน ต่อมารูปข้างบนตรงนี้บ้าง รูปมีเท่าไหร่คะ เศษสี่ส่วนแปดใช่ไหมคะ อ่ะรวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่คะทีนี้เราบวกเศษส่วนเนาะก็คือเอาเศษบวกเศษนะตรงนี้บวกกันเลยแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกอีกสี่เป็นยี่สิบนะคะ ได้เป็นเศษยี่สิบ แล้วส่วนเป็นเท่าไหร่คะส่วนเหมือนเดิมนะคะก็คือแปด อ่ะแม่ครูขอไฮไลท์นะ นี่ตรงนี้ที่แม่ครู ขีดไฮไลท์ไว้ก็เขาเรียกว่าเศษเกินนะคะ อ่ะเดี๋ยวสรุปเศษเกินก่อนนะว่าเศษเกินมันคืออะไรเศษเกินก็คือเศษส่วนที่มันมีจำนวนเศษมากกว่าจำนวนส่วนนะคะนี่มันมีเศษอยู่เจ็ดแต่มันมีส่วนอยู่ห้าก็คือตัวข้างบนมากกว่าตัวข้างล่างก็คือมันเกินเนาะเศษข้างบนมันเกินนะคะหรืออาจจะเป็นเศษส่วนที่เป็นนะคะมีเศษกับมีส่วนเท่ากันนะอันนี้ก็เรียกว่าเศษเกิน โอเคแยกให้ออกนะคะง่ายอยู่เนาะเพราะว่ามันตรงข้ามกับเศษส่วนแท้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรารู้จักเศษส่วนแท้แล้วก็เศษเกินแล้วเราพร้อมที่จะไปทำแบบฝึกหัดหน้าสี่กันแล้วค่ะอ่ะไปลุยกันเลยค่ะ มาดูที่ข้อหนึ่งใหญ่ก่อนเลยนะคะเขาบอกว่าไงบ้างเขาบอกว่า เขียนวงล้อมรอบเศษเกินนะคะแม่ครูขอไฮไลท์คำว่าเศษเกินนะ เดี๋ยวแม่ครูขอเลื่อนนะคะจะได้เห็นชัดๆนะคะ เดี๋ยวแม่ครูเขียนสรุปอธิบายให้อีกหนึ่งรอบนะเศษเกินก็คือตัวเศษ มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับนะคะนี่ครูเขียนเครื่องหมายหรือเท่ากับนะมันมากกว่าก็ได้หรือเท่ากันก็ได้นะคะ มากกว่าส่วน หรือใครงงคำว่าเศษส่วนเนาะก็ให้ดูแบบนี้นะ ตัวข้างบนนะตัวบน มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับข้างล่างนะคะ นี่อันนี้คือเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะคะก็คือตัวข้างบนมันจะมากกว่าตัวข้างล่างก็ได้หรือตัวข้างบนมันจะเท่ากับตัวข้างล่างก็ได้เขาเรียกว่าเศษเกินนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจเนาะแม่ครูจะให้เด็กๆลองหาคำตอบเองก่อนนะคะเสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยเนาะว่าอันไหนบ้างที่เป็นเศษส่วนเกินให้เด็กๆวงล้อมรอบทุกอันเลยนะคะ โอเคลงมือทำเลยค่ะเสร็จแล้วกดมาดูเฉลยนะคะ เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ น่าจะทำเสร็จแล้วเนาะเพราะว่าถ้าได้ยินเสียงแม่ครูแสดงว่ากดมาดูต่อแล้วใช่ไหมคะโอเคมาดูเฉลยเลยนะคะแม่ครูเห็นอันแรกเลยที่แม่ครูจะวงเนาะแม่ครูเอานี้แล้วกันนี่อยู่ตรงกลางพอดีเลย นี่เศษสิบสองส่วนสิบสองนะคะเพราะว่าตัวเศษมันเท่ากับตัวส่วนเนาะก็เรียกว่าเศษเกินนะคะ อ่ะแล้วก็อันนี้นะคะ เพราะว่าอะไรลูกสิบห้ามันก็มากกว่าสิบสามเนาะก็คือเศษมากกว่าส่วนนะคะอันนี้ก็เป็นเศษเกิน อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้คือเศษส่วนแท้นะ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่มันเป็นเศษส่วนแท้เนาะตัวข้างบนมันน้อยกว่าตัวด้านล่างอันนี้ล่ะใช่เพราะตัวข้างบนมากกว่าตัวข้างล่างเนาะแสดงว่าวงอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ล่ะ ไม่ใช่ นี่คือเศษส่วนแท้นะคะ อันนี้ล่ะ ไม่ใช่ เพราะว่าตัวข้างบนน้อยกว่าตัวข้างล่างนี่คือเศษส่วนแท้ อันนี้ล่ะลูก อันนี้ก็เป็นเศษส่วนแท้ เพราะว่าตัวข้างบนน้อยกว่าตัวข้างล่างนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเศษส่วนแท้เหมือนกัน เพราะว่าตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วนข้างล่างนะคะ อันนี้ก็แท้นะ อันนี้ล่ะ อันนี้ไงเกิน เพราะว่าตัวข้างบนมากกว่าตัวข้างล่างก็คือเศษมันมากกว่าส่วนวงอันนี้ด้วยนะคะ ยึบ นี่ ต่อมา มีอีกไหม มีอีกไหม อันนี้ยังไม่ได้ดูเนาะนี่ อันนี้ก็เศษน้อยกว่าส่วน มันก็เป็นเศษส่วนแท้นะคะ โอ้นี่ไงเจอแล้ว เศษสิบหกส่วนห้า อันนี้ก็เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวข้างบนมากกว่าตัวข้างล่าง ก็คือตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วนนะคะ วงอันนี้ด้วยนะ อ่ะ วงครบแล้วเนาะ มีทั้งหมดห้าจำนวนนะคะ ใครถูกตรวจถูกนะคะ นี่ เป็นไงคะ ถูกหมดไหม โอเค ไปต่อข้อสองใหญ่ข้างล่างกันเลยนะคะ ต่อกันที่ข้อสองใหญ่นะคะ อ่านโจทย์กันเลยเนาะ เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ที่เป็นสีไข่ๆนะ อ่ะ เขามีข้อย่อยอยู่สองข้อนะ ข้อย่อยแรกก็คือข้อที่หนึ่งเนาะ เขาบอกว่าให้ทำเป็นเศษส่วนแท้ เติมตัวเลขยังไงในช่องสี่เหลี่ยม ให้แต่ละข้อตรงเนี้ยมันกลายเป็นเศษส่วนแท้นะคะ ส่วนข้อสองย่อยก็คือ ให้ทำเป็นเศษส่วนเกินเหมือนกันเลย จะเติมตัวเลขอะไรเพื่อให้มันกลายเป็นเศษส่วนเกินนะคะ มาดูที่ข้อหนึ่งย่อยก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้ทำเป็นเศษส่วนแท้เนาะ แม่ครูขอใช้ตรงนี้ในการอธิบายนะคะ ก็คือถ้าเป็นเศษส่วนแท้ ตัวด้านบนที่เป็นตัวเศษนะคะ มันต้องน้อยกว่าตัวส่วนด้านล่างเนาะ แม่ครูเขียนไว้ให้นะ ต้องน้อยกว่า อ่า ตรงนี้ มันต้องน้อยกว่าตรงนี้นะ ตัวด้านบนต้องน้อยกว่าตัวด้านล่างนะ คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน มันถึงจะเรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะ แต่ถ้าเขาให้เราหาอย่างข้อสองเป็นเศษเกินอะทำยังไงดีคะทีนี้ เหมือนเดิมเลย ครูใช้ข้อนี้ในการอธิบายนะคะ ตรงข้ามกับเมื่อกี้เนาะ มันต้องเป็นไงคะ มันต้องมากกว่า หรือเท่ากับนะคะ มันต้องมากกว่า หรือเท่ากับนะคะ มันถึงจะเป็นเศษเกินนะ อย่างเช่นตรงนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ครูเติมให้ ถ้าจะให้เป็นแท้ อย่างเช่นแม่ครูเอาตรงนี้เป็นสาม ตรงนี้เป็นสี่ เงี้ย ขอแค่ตัวข้างบนมาน้อยกว่าตัวข้างล่างนะคะ หรือจะเอาเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบอย่างนี้ก็ได้ ก็เป็นเศษส่วนแท้ ก็ขอแค่ตัวข้างบนที่เป็นตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วนนะคะ แสดงว่าข้อนี้มันมีได้หลายคำตอบเนาะ นี่ตรงนี้นะ เติมอะไรก็ได้ขอแค่ตัวข้างบนน้อยกว่าตัวข้างล่างนะคะ ส่วนข้อสองนะคะ ที่เป็นเศษเกินตรงนี้นะ นี่ข้อนี้ฟรีสไตล์นะคะ ก็คือต้องให้ตัวข้างบนมากกว่าตัวข้างล่างอย่างเช่น แม่ครูเอาห้า แสดงว่าข้างล่างแม่ครูต้องเป็นอะไรคะ เลขอะไรก็ได้ที่น้อยกว่าห้าใช่ไหมคะ อย่างเช่นแม่ครูเอาเศษห้าส่วนสองก็ได้ หรือแม่ครูจะเอาเป็น เศษห้าส่วนสามได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ ขอแค่ตัวข้างบนมากกว่าตัวข้างล่าง ครูจะเอาเศษห้า ส่วนห้าได้ไหมคะ ได้ อย่างนี้ก็เรียกว่าเศษเกินเหมือนกันนะคะ นี่มันเท่ากันก็ได้เนาะ สองอันนี้นะคะ ฟรีสไตล์เนาะ แต่ว่าต้องตามเงื่อนไขที่แม่ครูเขียนโน้ตไว้ให้นะคะ อ่ะ ส่วนข้อที่เหลือเด็กๆลองเขียนก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ครูเฉลยให้ดูเนาะว่ามันมีคำตอบได้อะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันสามารถตอบได้หลายคำตอบนะคะ ข้อนี้ โอเค เด็กๆลงมือทำเลยค่ะ เป็นไงคะ เติมเสร็จหรือยัง อ่ะ แม่ครูขออธิบายคำตอบข้อนี้ก่อนเนาะ เนื่องจากว่าเศษส่วนแท้ก็คือตัวข้างบนมันต้องไหมคะ น้อยกว่าตัวข้างล่างก็คือเศษน้อยกว่าส่วนใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปหาว่า เอ๊ะ ส่วนเป็นสาม ข้างบนต้องเติมเลขอะไรนะ มันถึงจะน้อยกว่าสาม เลขอะไรลูก นี่เติมเลขสองก็ได้นะ นี่สองก็น้อยกว่าสาม เติมหนึ่งได้ไหมคะ นี่หนึ่งก็ได้เหมือนกันนะ มีหลายคำตอบเนาะ ใครตอบหนึ่งก็ถูก ใครตอบสองก็ถูกนะคะ อ่ะ ต่อมาอันนี้นะคะ นี่ เศษแปด เอ๊ะ จะส่วนเท่าไหร่ดีถึงจะกลายเป็นเศษส่วนแท้ เราต้องให้ตัวข้างล่างมันมากใช่ไหมคะ ข้างบนมันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นมากกว่าแปดก็คือเลขอะไรคะ เลขเก้า เป็นเลขอื่นได้ไหม ได้ สิบก็มากกว่าแปดเนาะ มีหลายคำตอบเลย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้หมดเลยนะคะ นี่มีหลายคำตอบนะ อ่ะ แม่ครูจุดไว้ให้ไปเรื่อยๆ ส่วนเป็นหนึ่งล้านได้ไหมลูก ได้ แต่ตรงนี้มันเขียนพอไหมเนี่ย ไม่พอ เอาพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเอาเลขเยอะขนาดนะคะ เอาเขียนพอประมาณนะ ต่อมาข้อนี้นะคะ เติมอะไรเยอะลูก ต้องให้ตัวข้างบนมันน้อยใช่ไหมคะ ตัวข้างล่างมันมากกว่า เพราะฉะนั้นเติมอะไรก็ได้ที่มันน้อยกว่าสิบสาม แม่ครูเอาใกล้สุดนะคือสิบสอง เอาน้อยกว่าสิบสองได้ไหมได้ เติมเป็นสิบเอ็ดก็ได้ เติมเป็นสิบก็ได้ใช่ไหมคะ เติมเป็น เก้าก็ได้ ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นแปด เป็นเจ็ด เป็นหก อะไรก็ได้นะคะ มีได้หลายคำตอบเนาะ ต่อมาข้อนี้นะ นี่ เศษเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ เราต้องหาตัวข้างล่างให้มันมากกว่า เพื่อจะได้ตามเงื่อนไขนี้ให้ตัวข้างบนมันน้อยกว่าตัวข้างล่าง อะไรล่ะที่มันมากกว่าหนึ่ง ใกล้เคียงหนึ่งที่สุดนะ แม่ครูเอาสอง ส่วนเป็นสามได้ไหมได้ ก็ขอแค่ตัวข้างบนน้อยกว่าตัวข้างล่างใช่ไหมคะ นี่เป็นสามก็ได้ เป็นสี่ก็ได้ เป็นห้าก็ได้นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็ฟรีสไตล์ตามเงื่อนไขนะคะ อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะ ทำยังไงตรงนี้มันจะกลายเป็นเศษเกินลูก ตามเงื่อนไขนะคะ เราต้องให้ตรงนี้มันมากกว่าหรือเท่ากับข้างล่างเนาะ ถ้ามันเท่ากันก็คือต้องเป็นเลขสองนะ กรณีที่มันมากกว่าล่ะเป็นเลขอะไรได้บ้าง มันเป็นเลขหนึ่งก็ได้เนาะ กรณีที่มันมากกว่านะ ที่ไม่ใช่เท่ากับ ต่อกันที่ตรงนี้นะคะ ทำยังไงจะเป็นเศษเกินลูก เราต้องหาเลขอะไรก็ได้ที่มันเท่ากับหรือมากกว่าใช่ไหมคะ เอากรณีเท่ากับก่อนนะ ถ้ามันเท่ากับก็คือต้องเติม สิบห้า แล้วกรณีที่มันมากกว่า สิบห้า มีอะไรได้บ้างลูก ก็มี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะ ไปเรื่อยๆนะคะ มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ต่อกันที่ตรงนี้นะคะ ทำยังไงจะให้ตรงนี้กลายเป็นเศษเกินลูก เราก็ต้องทำให้สามตรงนี้ใช่ไหมคะ มันมากกว่าตัวข้างล่าง อ่า สามมากกว่าอะไรลูก สามมันมากกว่าสองกับหนึ่งนะคะ มันมากกว่าสองกับหนึ่ง แล้วกรณีที่มันเท่ากันลูกเป็นเลขเลยคะ เลขสามนะ นี่มันมีเลขสองกรณีเนาะ กรณีที่มันมากกว่ากับกรณีที่มันเท่ากันนะคะ อันนี้แม่ครูเขียนกรณีที่มันเท่ากันนะคะ ก็คือหนึ่งเนาะ ข้อนี้นะคะ เด็กจะไปทำกรณีที่มันมากกว่า แล้วเขียนส่วนให้แม่ครูเป็นศูนย์ ตรงนี้ใส่ศูนย์ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ถ้ามันมองเป็นเศษเนี้ย เศษหนึ่งส่วนศูนย์นะลูก มันหมายความว่าไง มันหมายความว่ามีอยู่หนึ่งส่วนในทั้งหมดศูนย์ส่วนอ่ะ มันเป็นไปได้ไหม จะแบ่งของเป็นทั้งหมดศูนย์ส่วนได้ยังไงใช่ไหมคะ เออ มันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นห้ามเขียนส่วนเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้แม่ครูอธิบายให้ดูแล้วเนาะว่ามันมีหลายคำตอบนะคะ ขอแค่มันตามเงื่อนไขตรงนี้นะคะ อ่ะวันนี้เด็กๆได้เรียนเรื่องเศษส่วนแท้กับเศษเกินนะคะ มันตรงข้ามกันใช่ไหมคะ สองอันนี้เนาะ แยกให้ออกนะคะ ว่าอันไหนเป็นเศษส่วนแท้ อันไหนเรียกว่าเศษเกินนะคะ โอเค แล้วเจอกันคาบหน้านะคะ บ๊ายบาย